มานางเอกใช่ไหม
เอาละครับ แน่นอนครับบอสครับนี่นะฮะอ้าว
ผลไม้ผลไม้
ถ่ายให้เห็นเลย
เออ
ดาราที่มาสวัสดีปีใหม่ตื่นมาคุยของเรานะครับ ก็คือพี่ชมพู่ตกมันบันเทิงครับผม
นะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนแรกก็ดูว่าชมพู่อารยาหรือเปล่า
ะ
ไม่ใช่ครับเขาข้ามไม่ได้ข้ามช่องด้วยนะ ข้ามจากสตู2มาสตู5ครับผม
ไกลไกล
เพราะเมื่อกี้เพิ่งทำงานอยู่เนี่ยใช่
ช่วงเช้า
ใช่
ไหม
ค่ะ7 โมงถึง7 โมงครึ่งค่ะ ตกมันบันเทิง
ตรงมาบันเทิงใช่
มาไกลมาก
ตกมันบันเทิง
อืม ก็ไม่เห็นเราจะตกมันตรงไหนนะ
อ๋อ อันนี้ตกมันบางเรื่องค่ะ
<laughs> เช่นเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
อะฮะ เรื่องไหนฮะ
ที่บอกว่ามีการเลื่อนงานแต่งใช่ไหมพี่เพราะอะไรครับผม
โอ้โห จริงๆมันโดนโลกเลื่อนมาเรื่อยๆเลยอะ
เออ
คือตอนที่นักข่าวถามตอนแรกๆมันเป็นช่วงหมาดๆที่โดนขอแต่งงานไง
อ่า
แล้วพอคนถามปุ๊บมันก็แบบเอาเมื่อไหร่ล่ะเอาคงเร็วๆนี้ แต่ไปมาปุ๊บเมื่อมันละเอียดมากกว่าที่คิดนะการแต่งงานเนี่ยแล้วมันจะมีเรื่องธุรกิจที่เรากำลังทำปุ๊บมันไม่เสร็จสักที
ครับพี่
interior ก็ช้าประชุม มันก็เลยคิดว่าทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยคิดงานแต่งทีเดียวไม่งั้นเดี๋ยวมาแทนที่มาทะเลาะกันเรื่องนี้มาทะเลาะกันเรื่องงานแต่งก็ไม่มีความสุขอีก
เออ
อือฮึ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อ่ะแล้วที่มันมีข่าวเยอะมากเลย
ครับผม
มีข่าวว่าแบบชมพู่ไปแย่งเข้ามาบ้าง มีข่าวว่าแฟนชมพู่เป็นเกย์บ้างอะไรเงี้ยทางครอบครัวใช่มี
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
มี
เฮ้ยหนูไม่เคยรู้เรื่องเกย์เลยอะ
ข่าว
มี <laughs> จริง
จริงเหรอ
หรือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่รู้
พี่มีข่าวด้วย
เฮ้ย มีกลิ่นนะเออ
อย่างนี้ครอบครัว
เออ
ล็อก
เราว่าอะไรบ้าง ไหมคะ
test drive หรือยัง
เออ
นี่เริ่มคิดแล้วนะเนี่ย
มันยังไม่ test ลึกอะสิ
<laughs>
ไม่ได้ละไอ้ข่าวแย่งคนอื่นคือมือที่สามเนี่ยอันนี้หลายคนก็อาจจะทราบแล้วเพราะว่าจริง ๆ แล้วเรารู้ตั้งแต่แรกก่อนที่จะคบกันเพราะเป็นเพื่อนทำงานกันมาก่อน
ครับ
เราก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยมีครอบครัวมี
อืม
อือฮึ
ลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเราก็จะทราบปัญหาแต่แรกว่าเขาเริ่มมีปัญหาเริ่มคุยกันว่าจะอยู่กันยังไง
อ่า
เริ่มตกลงกันว่าจะแยกกันอยู่แล้ว จะเหลือแค่หน้าที่การดูแลลูกด้วยกันแค่นั้นเอง
อืม
เรารับทราบตั้งแต่แรกจนมาคบกันเราก็รับทราบปัญหาทุกอย่างก็เลย
อืม
ค่อนข้างสบายใจแล้วก็ชัดเจนว่าเคลียร์
อืม
อืม
แล้วเราทำงานอยู่กับอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยเราก็เพิ่งมาจากตกมันบันเทิง
ชมพู่
ค่ะ
เคยแบบว่ามาอยู่ดีวันหนึ่งต้องมานั่งอ่านข่าวตัวเองไหม
ตั้งแต่ทำมายังไม่เคยเลย ทีมงานคงไม่ใจร้ายให้อ่านข่าวตัวเอง เขาคงเอาวันที่เราไม่อยู่แล้วคงเอาข่าวเราไม่ให้คนอื่นอ่าน
เออ เพราะเดี๋ยวเราจะเข้าข้างตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเดี๋ยวจะเมาส์ตัวเองซะเกินไปหรือแบบอาจจะเข้าข้างตัวเองได้
นั่นแหละ
ยังไม่
คุณรู้สึก
นั่น
ได้เจอ
ไหมว่าคุณสวยขึ้น
แหละ
จริงเหรอคะ
ผม ตั้งแต่สมัยก่อนรายการแรกๆเลยที่ทำรายการอะไรนะ
เฮ้ยเขาเป็นคนที่สวยอยู่แล้ว อืม
ก่อนบ่าย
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 ก่อนบ่ายก็จะเป็นแนวหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วหลังๆก็เริ่มกลายเป็นคุณนายมาเรื่อยๆทรงเข้าทรงผม
ถูกต้อง
เออแต่ยัง
คนในวงการเขาว่ากันยังไงบ้างเรื่องชมพู่เนี่ย
คือเขาบอกว่าตามกระแสโอ้ย
ดีๆนะแจ็ค
เดี๋ยวอ่านสคริปต์เลย <laughs> ตามกระแสเนี่ยเขาบอกว่าพี่ชมพู่แหละตอนนี้เนี่ยคือ ติดวายชอบจิบวายใช่ไหมครับผมทำเพื่อตามไฮโซพี่โน้ตจริงหรือเปล่าครับผม
มันเป็นการสังสรรค์ปาร์ตี้และดื่มปกตินะ จริง ๆ กินได้ทุกอย่างแหละ
อ่า
เออเหล้าขาวก็ได้
แสดงว่าเย็นนี้เจอกัน
จะบ้าหรือ ก็ไม่ได้ติดขนาดนั้นแต่ถึงเวลาพักผ่อนแล้วเวลาปาร์ตี้กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายก็ไม่ได้ตามอะไรเขานะ
ครับ อืม
แต่รายการก่อนเราตอน7
ใช่
โมงก็คือรายการตกมันบันเทิงซึ่งต้องขอว่าเป็นรายการบันเทิงอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้
ครับ
เย
ฮะ
นะครับของทาง
้
Modern Nine นะครับต้องขอบอกเลยว่า คุณบอยโปรดิวเซอร์รายการเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าต้องมีพิธีกรอีกคนหนึ่งเนี่ยต้องเป็นชมพู่
ครับ
โอ้โหดีใจมาก
เขาไม่เอาใครเลยต้องเอาชม
อืม
ต้องเอาชมพู่ต้องฉันต้องเอาชมทำบอยสิ
ต้อง ฉันต้องจะพูดนะคุณเติ้ล
อ่า คุณเต้นคุณเต้น
พี่บอยว่าคุณเต้นคุณเต้นโทษทีพี่เต้น
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
คุณเต้นอยู่ไหมเนี่ย
เพิ่งจริงๆเพิ่งรู้ข้อมูลเนี่ยเมื่อวานเหมือนกันเพราะตอนแรกเราก็คิดว่าเขาคงอยากได้พิธีกรช่วยที่มาสร้างสีสันซึ่งก็จะมีหลายคนใช่ไหมมีดีเจเจ๊แหม่มมีพี่บุ๋มปนัดดาแล้วก็เราเป็นหนึ่งในนั้น
ครับผม อ่าฮะ ครับ ครับ
ซึ่งมารู้ข้อมูลเมื่อวานเหมือนกันว่าพี่บอยอ่ะเล็งเป้าที่เราเป็นคนแรก
ครับ
จริงๆถ้าเพิ่มเนี่ยต้องเป็นชมพู่คนแรกเราก็เลยนึกว่าเอ๊ะทำไมสงสัยเพราะเราบ้าๆบอๆไงเราก็อยู่ในวงการมานานเราอาจจะเมาส์ได้มันแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสมากก็คือแบบเมาส์แบบตลกสอดมุกเข้าไปด้วยทำให้รายการมันสบายขึ้นอะไรอย่างนี้
ครับพี่
ติดตามชมพู่ได้ในตกมันบันเทิงนะครับวัน
วันชุกของหนูมีพุธพฤหัสค่ะ
พุธพฤหัสตอน 7 โมงทางโมเดิร์นไนน์
พุธพฤหัส
อ่
นะครับ
ครับผมแต่ก่อนจากกันวันนี้เห็นมีคนเขากระซิบมาบอกว่าชมพู่เนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมาก
า
พอได้ค่ะ
โชว์แบบว่าสักก้อนได้ไหม
สักเขาเรียกเป็นก้อนเหรอคะ
สักก้อน
อืม
เขาเรียก
สักท่อน
สักท่อนสักท่อน
ว่าท่อนนะ
ท่อน
สักท่อน
ก้อนเลย
ก็ก้อนก็เลยเป็นก้อนได้
ก้อนเนื้อเหรอ
ถ้าก้อนเดี๋ยวก่อนนะ
เออตอนแรกพอก้อนปุ๊บก็นึกเป็นภาพอื่นขึ้นมาเอ๊ะคงไม่ใช่
อุจจาระคือก้อนนะแต่นี่เป็นท่อนอ่ะ
เออนะ เอาท่อนเอาท่อน
โอ้โห
อ่ะ
สักท่อนได้ไหม
ลองฟังสักก้อนหนึ่งนะคะ
ท่อนนะ
เอาก้อนใหญ่ๆนะน้อง
เอาก้อนใหญ่ๆเลยนะอันนี้นึงแล้วกัน
ก้อนฮุกไม่ได้ฮะเอาท่อนฮุก
ผมไปงานเดียวเขาเนี่ยเขาร้องมาแค่ท่อนเดียวคนกรี๊ดทั้งร้านเลยนะ
เอาเหรอ
เออ
เพราะว่าอะไรลืมรูดซิป
เต็ม
พอร้องออกมาเป็นก้อน
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่ใช่
ขอตบมุกก่อนนะครับผม รถชนหน้าร้านครับ
เออ
โอ้
เงียบแป๊กแป๊กแป๊กมา
มามามา
มาฟังเพลงดีกว่าค่ะ
ฟังเพลงดีกว่า
ครับอืม
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอยังเขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอายยายาอายยายาก็พอ
เ
เฮ้ย
เพราะจริงๆด้วยอ่ะสวยด้วยเพราะด้วย
แหม พี่ย่าอย่าให้เสียโอกาสพี่
ไม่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 
นิดเดียวพี่เราอย่า
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่
ไปอายเขา
อันนิด
ไม่
นิดเดียวพี่
เดียว
ไม่เอาอย่างนี้เปลี่ยนเรื่อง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 
นิด
ที่พี่ชอบร้องอ่ะ
เอาเพลงอะไร
อะไร
ไมโครอ่ะ
ฮะ
ไมโครที่พี่ร้องห้องแต่งตัว
เพลงอะไร
ร้องตอนไหน
เอาใช่ป่ะไม่ใช่อ่ะพี่
เขามีแต่ท่องคาถาชินบัญชรในห้องแต่งตัว
อ๋อ
ไหวไหมเนี่ยเออแจ็คนี่
ไม่ร้อง
ขอบคุณชมพู่หน่อยดีกว่า
อ่ะ thank you คุณชมพู่มากๆครับผมที่มาสวัสดีตุ๊กกี้กับเราในวันนี้
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย